สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกแล้วในคลิปนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาชมไฮไลท์การแข่งขันคู่ระหว่างออร์แลนโดวาคิรีต้องเจอกับโคลัมบัสฟิวรี่ซึ่งถือว่าเป็นเกมที่พรพรรณโชว์ความหลากหลายโชว์ความโดดเด่นและพาทีมเนี่ยชนะเก้าเกมติดต่อกันเดี๋ยวเรามาดูกันครับดูช็อตนี้ก่อนพรพรรณวิ่งเซตดูครับโอ้โหความทุ่มเทเหลือรับประทานครับเหลือร้ายจริงๆแล้วตีอีกครั้งหนึ่งเล่นบอลโอ้ย จังหวะนี้งัดกันมาได้เอาบอลยังเร็วกันอยู่ครับตอนนี้ยังทุลักทุเลแล้วบอลยกมาโอ้ยไม่ได้ครับครอมบีตีไม่ได้ครับจังหวะนี้จังหวะมันขัดกับเพื่อนแล้วเขาตีมาตวัดมาแบบนี้ของชอบพรพรรณยกมาไม่ได้ครับต้องเอาใหม่ครับ under ขึ้นมาแล้วหัวเสาฟาดหนักๆ defense ได้สวยพรพรรณว่าไงจ่ายใครครับจ่ายครอมบีคู่หูคู่ตัวป่วนโอ้โห ไม่ได้ครับ แม่นี่เป็นเซตแรกนะครับแล้วก็เป็นฝั่งโคลัมบัสเนี่ยเขาเบียดเอาชนะแบบน่าเสียดายดูครับจังหวะนี้ครอมบี้งัดมาตีจังหวะนี้โอ้ออกไปเลยหรือเปล่าครับลูกนี้เป็นแต้มของออร์แลนโดครับเซตแรกยังเสมอกันที่ยี่สิบห้าต่อยี่สิบห้าแล้วดูจังหวะนี้โคลัมบัสยกขึ้นมาไหลหลังตีครอมบี้รับสวยบอลพันว่าไงครับยกมาครอมบี้ยังไม่ได้ครับโคลัมบัสฟิวรี่ยัง defense ได้สวยแล้วตีมาจังหวะนี้นี่แหละครับจุดเด่นของโคลัมบัสที่ผมวิเคราะห์ไปก่อนหน้านี้ว่าเขามีจุดเด่นในเรื่องของเกมรับ แล้วโอ้โหเป็นแต้มของโคลัมบัสครับขึ้นนำยี่สิบหกต่อยี่สิบห้าแล้วบอลพันนอนเซตลูกนี้ตียังไม่ได้ครับโอ้นอนเซตใช้บ่อยมากเกมนี้แล้วตีมาจังหวะนี้โอ้โหจบเลยครับ เซตแรกครับเป็นฝั่งของโคลัมบัสที่มาเบียดพลิกแซงออร์แลนโดไปยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้าครับมาตามมาต่อในเซตที่สองแล้วดูจังหวะนี้ยกขึ้นมาโคลัมบัสเอาก่อนเลยครับแต่ว่าพรพันธ์บอลนวิ่งมาแล้วเล่นบอลมันยังไม่คลิกกันเท่าไหร่แต่สุดท้ายยังแก้ไขได้ดีครับ เอาต้องคุยต้องเคลียร์กันหน่อยแล้วครับน่าจะกดดันเพราะว่าเล่นชนะติดต่อกันแปดเกมเนี่ยแล้วแฟนๆมีความคาดหวังให้ได้เกมที่เก้าแล้วดูจังหวะนี้ตีแล้วโอ้โหไม่ทันครับ โอ้โหโคลัมบัสฟิวรี่เหนือความคาดหมายครับมาเล่นในเกมนี้แล้วบอลพันยกขึ้นมาครอมบีงัดขึ้นมาเรียบร้อยครับ สวยๆครับอาเบอร์ครอมบี ก็เป็นตัวป่วนอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นคู่หูนรกแตกกับพรพันธ์พรพันธ์ยกขึ้นมาครอมบีอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหตวัดมือตีลูกนี้สวยงามเลยครับขึ้นนำสามต่อสองสำหรับออร์แลนโดแล้วบอลลอยๆมาก็เป็นบราวน์ครับดันมาแล้วไหลหลังไหลหลังมาโอ้ยลูกนี้หนักครับหนักโอ้โห สุดๆครับแล้วบราวน์มาเล่นเนี่ยฟอสเตอร์กลายเป็นนั่งพักไปเลยนะครับ ดูครับจังหวะนี้แล้วหัวเสาตีมาเรียบร้อยอีกแล้วครับโอ้โห เป็นบราวน์นะครับตีสวยงามและดูบอลหน้าเน็ตพรพันธ์งัดสู้ยังงัดได้ครับแต่ว่าส่วนสูงต่างกันเยอะพรพันธ์ชนะได้ยังไงไม่รู้ตีจังหวะนี้โอ้โห สวยๆครับแต่ว่าต้องชื่นชมจังหวะแรกของพรพันธ์นะงัดมายังไงครับเมื่อกี้ เอาดูกันใหม่ยกขึ้นมาโคลมัตตีโอ้โหจังหวะนี้ฉลับลงไปเลยครับ โคลมัตเขาก็ไม่ปล่อยให้แต้มมันทิ้งห่างมากนะครับแล้วยกขึ้นมาพรพันธ์เล่นนี่แหละครับตีแทรกตรงกลาง สวยงามครับสวยงาม วันเดอร์ไวท์ครับตีแทรกตรงกลางสวยมากครับจังหวะเมื่อกี้แล้วยกขึ้นมาดูโคลัมบัสบ้างสามเมตรกลางหยดหยดงัดได้สวยพรพันธ์เซตขึ้นมาเอ้าเซตจังหวะแบบนี้ โอ้โห ไม่เคยเห็นเหมือนกันครับผมงัดมาให้กับฟอสเตอร์แต่ว่า ความตั้งใจดีนะครับจังหวะเมื่อกี้แล้วเป็นแต้มไหมยังไม่เป็นแต้มครับยังทุลักทุเลอยู่เหมือนกันแล้วพรพันธ์ยกขึ้นมาฟอสเตอร์อีกครั้งครับโอ้โหเล่นเร็วเลยครับอ๋อจะเล่นจังหวะแบบนี้ครับลูกเมื่อกี้ คือชอบเลยครับรู้สึกว่าจะเปลี่ยนแผนการเล่นหรือเปล่าไม่เคยเห็นนะ สามสี่ แมตช์ที่ผ่านมาเล่นแบบนี้ ดูครับเนี่ยแหละครับครอมบีตีมาก็ยังไม่ได้ครับโคลัมบัสตีวางๆมายกแล้วพรพันธ์ยกขึ้นมาหัวเสาหยอดมาไม่ได้ไม่ได้ได้ครับเอา ลมลุกคลุกคลานกันไปแล้วครับจังหวะนี้ยี่สิบต่อยี่สิบแต้มยังไม่ขาดเลยครับเซตที่สองและดูจังหวะที่สามไม่กลางตีติดบล็อกของฟอสเตอร์ครับเอาแล้วครับเปลี่ยนฟอสเตอร์ลงมาแทนบราวน์ก็ได้เรื่องเลยครับคนนี้ทีเด็ดคือลูกเสิร์ฟแล้วทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งก็คือจังหวะบอลเร็วแล้วฟาดมาจังหวะนี้ออกไปอีกครับโอ้โหโคลัมบัสฟิวรี่เอาแล้วครับพรพันธ์จะเป็นคนเสิร์ฟด้วยเอสหรือเปล่าครับจับตาให้ดีเสิร์ฟมายังเอสครับเขารับได้ดีแล้วไหลหลังตีเอาออกไปอีกแล้วครับโอ้โหเป็นแต้มของโอแลนโดวาคิรีอีกแล้วพรพันธ์เสิร์ฟอีกครั้งหนึ่ง จังหวะนี้แม่น่าเสียดายครับเสิร์ฟออกกับพรพันธ์ ไม่เป็นไรครับเกมนี้ผิดพลาดเพียงแค่ครั้งเดียวก็คือจังหวะเสิร์ฟนี่แหละ ดูครับตีมาอุ้ยตีหนักตีแรงแต่ว่าไปติดเน็ตครับ ไปเล่นแกไปเล่นลูกแรงครับแก้มแต้มจะจบอยู่แล้วเอาละครับดูจังหวะนี้งัดมาแล้วเล่นบอลโอ้โหจบเลยครับ เป็นการตีเสมอของออร์แลนโดวาคิรีในเซตที่สองครับสวยๆงามๆสุดยอดครับเซตนี้ ก็เบียดแซงในช่วงห้าแต้มสุดท้ายนะครับจากที่เสมอกันยี่สิบต่อยี่สิบแล้วดูอีกหนึ่งช็อตอีกหนึ่งช็อตเซตที่สามครับ ดูโคลัมบัสฟิวรี่บ้างครับหัวเสาเขาก็หนักนะหัวเสาหนักมากส่วนใหญ่เนี่ยจุดเด่นคือเกมรับเกมบล็อกเนี่ยนะครับแต่ว่าวันวันเซฟได้จังหวะนี้โอ้เหลือรับประทานครับพรพันธ์ สุดๆครับแล้วงัด under โด่งขึ้นมาแล้วหยอดมาจังหวะนี้พรพันธ์เตรียมให้ใครให้หัวเสาตีมาจังหวะนี้เป็นแต้มเลยครับ โอ้โห สวยๆครับตีหัวเสา แล้วช็อตมาโคลัมบัสฟิรี่ตีมาติดลิเบโร under สวยวาดมาจังหวะนี้เรียบร้อยครับสามเมตรหลัง สวยมากแรงมากหนักมากเอาครอมบีเสิร์ฟครับแล้วดูโคลัมบัสงัดมาโด่งๆแต่หยอดไม่ได้อีกแล้วครับเกมรุกจัดจ้านน้อยลงแต่ว่าหยอดมาเรียบร้อยอีกแล้วอุ้ยได้ไม่ได้ยังไม่ได้ครับเอาใหม่ครับพรพันธ์ให้ใครพรพันธ์ยกให้ครอมบีครอมบีทีเด็ดทีขาดเลยครับ แม่เริ่มรวมเหมือนกันนะครับสำหรับโคลัมบัส แล้วครอมบีเสิร์ฟเองด้วยครอมบีเสิร์ฟมาก็ได้เปรียบเลยครับ under แก้มาตีมาอุ้ย ลงไม่ทันครับลงไม่ทัน ก็เป็นสไตล์ฝรั่งตัวใหญ่นะครับลูกเฉลับมาแบบนี้ก็รับยากแล้วบราวบราวไหลหลังไหมแล้วสามเมตรเลยครับ กะจะรอครับเมื่อกี้แล้วดูพรพันธ์พรพันธ์เตรียมบราวงัดขึ้นไปโคลัมบัสฟิวรี่โคลัมบัสตีหัวเสาตีหัวเสามาอุ้ยพรพันธ์ได้สวยงัดขึ้นมาแก้ไหม โอ้โหส่งของหวานให้กับโคลัมบัสแล้วครับดูว่าเขาจะกินของหวานนิ่มไหมกินไม่นิ่มครับโอ้โห งัดขึ้นมาได้ครับต้องฟรีบอลไปอีกแล้วของหวานสองครั้งซ้อนครับและยกขึ้นมาหัวเสาตีมาจังหวะนี้โอ้ย defense สวยเอาเลยครับพรพันธ์ยกไม่ครอมบีเบาๆเอาของหวานครั้งที่สามครับ ของหวานครั้งที่สามว่าไงใครจะได้ตีมาจังหวะนี้ออกไปเลยครับโอ้โห โค้ชเอมี่หนึ่งกับปรบมือแลนรี่กันนานมากครับเมื่อกี้เอาอีกจังหวะหนึ่งครับโคลัมบัสตีมาโอ้อันนี้เอาออกด้วยครับโอ้โห เป็นแต้มของออร์แลนโดครับทิ้งห่างสิบเจ็ดต่อสิบคะแนน เอาแล้วครับโคลัมบัสจะเอายังไงโคลัมบัสตีมาก็ติดแต่เขายังได้แต้มครับจังหวะนี้ทะลุบล็อกมาได้ยังไงครับ ตามกันต่อครับเสิร์ฟมาอุ้ยเสิร์ฟดีด้วยแล้วพรพันธ์เล่นบอลสองจังหวะโอ้โห แต่ว่าจังหวะนี้เหมือนจะเป็นแต้มโคลัมบัสฟิวรี่นะครับผู้ตัดสินอาจจะให้และดูพรพันธ์ครับเนี่ยเล่นโอ้ยไม่โดนมือพรพันธ์ครับไปโดนผู้เล่นโคลัมบัสฟิวรี่ครับจังหวะนี้ น่าจะเป็นแต้มของออร์แลนโดครับดูมือเร็วครับมากครับพรพันธ์เนี่ยมือเร็วกว่าครับตัวเล็กกว่าเยอะนะน่าจะสิบเซนได้ครับโอ้โห สุดๆครับ ไอ คิว สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ลีลาการเล่นเนี่ยเหลือจะเชื่อและบล็อกได้ด้วยครับจังหวะนี้อุ้ยน่าเสียดายครับจังหวะนี้อุตส่าห์บล็อกได้ แต่ว่าบอลมันตกเร็วเกินไปครับอีกครั้งหนึ่งครับบอลบันให้ใครยกมาให้ฟอสเตอร์ครับ จะเป็นคู่อีกคนหนึ่งหรือเปล่าแล้วให้ฟอสเตอร์อีกครั้งหนึ่งครับโอ้โห ขอเบิ้ลเลยครับฟอสเตอร์เนี่ยครับยิ้มแฉ่งเลยครับ อาจจะเป็นคู่หูคู่ตัวป่วนอีกคู่หนึ่งก็ได้นะครับแล้วตีมาจังหวะติดบล็อกใหญ่เลยครับโอ้โหทั้งฟอสเตอร์ทั้งครอมบี คือเปลี่ยนนะครับเอาบอลพรพันธ์มาเสิร์ฟแล้วดูยกขึ้นมาสามเมตรหลังตีมาแล้วโอ้ย ขาตายกันหมดเลยครับสามคนก็เป็นจังหวะฉลับบล็อกลงไปนะครับแล้วเสิร์ฟมาอีกครั้งพรพันธ์ว่าไงยกโอ้โหดูจังหวะยก โอ้โหเมื่อกี้หลอกผมไปด้วยเลยครับพรพันธ์ ดูครับจะเน้นบอลเร็วนะรู้สึกว่าเกมนี้ ออร์แลนโดจะเน้นบอลเร็วและนอนเซตจังหวะนี้เป็นแต้มไปเลยครับโอ้โห พรพรรณครับนอนเซตครับเมื่อกี้สุดๆยกขึ้นมาตีเรียบร้อย แม่สวยจัดสวยจริงครับตัวเซตแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้ในอเมริกาแล้วครับดูจังหวะนี้โคลัมบัสเอาคืนไหมหัวเสาฝั่งขวาตีวางๆเบาเกินไปครับน่าจะไม่รอดกับบล็อกใหญ่แล้วหยอดมาแบบนี้โอ้ยของหวานอีกแล้วหรือเปล่าแล้วครอมบีตีแล้วโอ้โหดูความคม อาเบอร์ครอมบีครับปิดเซตจบเซต สุดๆจริงๆสวยๆจริงๆครับแล้วดูยกมาไหลหลังโอ้ย โอ้โหจังหวะนี้ก็ยังไม่ได้ยังปิดไม่ได้นะครับแล้วตีมาจังหวะนี้ก็ยังปิดไม่ได้ครับโคลัมบัสเหนียวมากโคลัมบัสตีมาจังหวะนี้ลงไม่ลงครับต้องเช็คต้องเช็คด่วนๆลุ้นไปด้วยกันครับช็อตนี้ ลงไม่ลงครับผู้ตัดสินว่ายังไง เอาแล้วเป็นแต้มออร์แลนโดวาคิรีครับกลายเป็นจบเกมเซตที่สามครับออร์แลนโดขึ้นนำ สองหนึ่ง แล้วมาดูเซตนี้ครับเล่นบอลเร็วเลยครับเริ่มต้นมาสำหรับโคลัมบัสก็ไม่ผ่านบล็อกใหญ่แล้วดูครับเอาละพิษสงมาแล้วครับลูกเสิร์ฟของฟอสเตอร์นาตาลี เอาอีกครั้งหนึ่งเสิร์ฟโอ้ยไม่ลงครับ โคลัมบัสเสิร์ฟบ้างเบาๆของหวานมาเอารับรับกระชอกอุ้ยรับหลุดแล้วพรพันธ์ยกเร็วยกเร็วตีคือโดเรียบร้อยครับ อาเบอร์ครอมบี้กับพรพันธ์ครับดูครับปฏิกิริยา เกมนี้เหลือรับประทานเหลือรายสามครั้งแล้วครับ สุดๆครับพรพันธ์ยกขึ้นมาตีจังหวะนี้รับดีแล้วได้มาพรพันธ์พรพันธ์ว่าไงพรพันธ์ยกขึ้นมาตีครั้งหนึ่งโอ้โห สี่ต่อหนึ่งครับ โอ้โหโคลัมบัสฟิวรี่มาโหดมากในช่วงต้นเซตที่สาม ต้นเซตที่สี่นะครับแล้วหยอดมาโอ้ยกินอีกแล้วครับห้าต่อสอง นำแบบห่างๆแบบไม่ห่วงเลยครับแบบนี้ แล้วดูโคลัมบัสบ้างเล่นยังไงโอ้ ก็ต้องให้เขาเลยครับเล่นแบบนี้ใครจะไปรับได้ครับตีงัดลงซะขนาดนั้น แล้วพรพันธ์บ้างพรพันธ์ยกขึ้นมายกขึ้นมาแล้วตีโอ้ยงัดคืนครับอัดบนตัวเลย โอ้โหแล้วเหวี่ยงแขนสวยมากเมื่อกี้ ชมกันต่อครับพรพันธ์ยกขึ้นมาแล้วกระโดดตีเรียบร้อยครับตีฉีกได้สวยงาม ตีฉีกดีเลยครับ ฮอนเดอร์ไวท์ครับจังหวะนี้ แล้วดูยกขึ้นมาฟาดจังหวะนี้รับสวย defense แบบโหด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 จริงๆนะครับ defense โหดมากเมื่อกี้แล้วตีมาอีกแล้วครับโอ้โหฮอนเดอร์ไวท์ เอเป็นตัวเปลี่ยนเกมของจริงเลยครับแปดต่อหก แล้วชมกันใหม่ครับบอลบันวิ่งเซตและงอตัวนิดนึงครอมบีตีวางๆตีวางมาแต่ว่ารับไปหลุดแล้วครับโอ้โหเจ้าตัว ไม่พอใจตัวเองเลยครับรับหลุดได้ยังไงแล้วฟอสเตอร์เสิร์ฟอีกแล้วฟอสเตอร์เสิร์ฟมา ยกขึ้นมาหัวเสาตีจังหวะนี้ ต้องยอมครับต้องยอมทำดีเหมือนกันนะครับแต้มก็ไม่ขาดนะสิบต่อเก้าแล้วบอลเร็วเอาคืนครับสิบเอ็ดต่อเก้าถึงแม้แต้มจะไม่ขาดเนี่ยแต่การยืนระยะผมว่าโอร์แลนโดก็ไม่เป็นรองใครเหมือนกันเลยครับแล้วยกขึ้นมาจังหวะนี้ตีมาติดบล็อกแล้ว ไม่ทันครับเอาละครับห่างไปสามคะแนน ห่างแล้วนะครับตอนนี้สิบสองต่อเก้า ต้องเสิร์ฟครับครอมบีเสิร์ฟงัดๆมาแล้วรับลูกเสิร์ฟบอลแรกมีปัญหาเลยครับโคลัมบัสมีปัญหาตั้งแต่เซตแรกแล้วครับการรับจังหวะบอลแรกเนี่ยแล้วบอลเร็วครับ ตีห่างเยอะมากครับจังหวะนี้ ก็เป็นฝั่งโคลัมบัสนะครับที่จะเสิร์ฟเสิร์ฟมาแล้วรับ defense ขึ้นดีแล้วคอมบีตียังไม่ ลงครับต้องแก้โคลัมบัสตีคืนโอ้โห ไม่ต้องยอมเหมือนกันครับจังหวะนี้โคลัมบัสฟิวรี่ ก็มีลูกหนักให้เห็นแล้วพลิกแซงแล้วนะครับตอนนี้แซงโอร์แลนโดสิบสามต่อสิบสอง แล้วความเหนียวเนี่ยต้องยกให้ครับยกขึ้นมาตีแล้วโอ้ยติดบล็อกบราวน์ครับ แบบนี้ครับต้องแบบนี้ครับเกมกำลังโมเมนตัมจะเสียแต่สุดท้ายทำได้ครับ เอาละดูบอลพันงัดโดงๆยกขึ้นมาครอมบียอดแล้วเป็นแต้มครับ จังหวะเหมือนจะไม่เป็นใจนะแต่ว่าโชคชะตาเป็นใจครับเป็นแต้มไปเลย ก็พลิกขึ้นมานำแล้วครับออร์แลนโดสิบสี่ต่อสิบสามเราต้องของหวานมาอีกแล้วแต่ว่าจังหวะแรกไม่ใช่พรพันธ์ครับต้องงัดมาวันเดอร์ไวท์ตีเอาละครับบอลพันงัดขึ้นมาจังหวะเดียวแล้วเล่นมาโดดมาอีกครั้งยังไม่ได้ครับ โคลัมบัสบ้างโคลัมบัสตีมาก็ยังไม่ได้เหมือนกันพรพันธ์ยกขึ้นมาวันเดอร์ไวท์ตีมาโอ้ยหนักมากๆครับเหมือนรถถังเลย แล้วเอาละครับดูบอลมันให้ใครบอลมันเล่นสองจังหวะกินไหมกินไม่กินครับ ยังพยายามครับเอาอีกไหม ไม่ทำเหมือนเลยครับ <laughs> วันเดอร์ไวท์ตีโอ้โหแล้วนี่กันนานมากแล้วเล่นบอลอีกแล้วจบเลยครับบอลล้นมาใช่ไหม ก็โดนของไปเลยครับลูกนี้สุดๆครับกว่าจะได้แต่ละแต้มทำเอาท้องอืดท้องเฟ้อกันเลยและดูครอมบีตีมาจังหวะนี้บอลเด้งออกไปไกลเยอะมาก เอาละเอาละตอนนี้ออร์แลนโดนำสองคะแนนครับปอนมันจะเป็นคนเสิร์ฟแล้วเสิร์ฟมารับรับและยกมาไหลหลังตีมาก็ ต้องให้ครับเขาเล่นเร็วเหมือนกัน แล้วเสิร์ฟมาอีกครั้งบอลพันยกมายกมาให้วันเดอร์ไวท์ตีอุ้ย อู้ทำสวยครับวันทำสวยมาก ทำสวยจริงครับวันเดอร์ไวท์เนี่ยคือถ้าได้ขึ้นก็น่ากลัวเลยครับตีหนักมาก แล้วดูยกขึ้นมาแล้วฟาดจังหวะนี้ defense สวยแต่ว่า แรงเหมือนกันครับก็อย่างที่เห็นเลยครับลูกหนักลูกแรงเนี่ยมีใส่กันตลอดนะอเมริกาและฟอร์เตอร์ครับดูครับความหนัก คือวงสวิงเขากว้างครับยืดแขนได้เยอะแล้วทำให้มันสปริงมาตีแบบเหมือนดีดเลยนะหนักมากๆครับแต่ละคนยกขึ้นมาดูจังหวะนี้หยอดมารับโอ้ย แม่ ไป ชะล่าใจเกินไปครับจังหวะนี้ออร์แลนโดแล้วงัดมาพรพันธ์ให้ใครให้ดูครับบราวจังหวะนี้ลูกซ้อมนะครับผมยังไม่เคยเห็นเลยนะตั้งแต่เล่นมา เนี่ยบอลเร็วแบบหันหน้าเข้าหากันเนี่ยปกติเขาจะหันด้านข้างนะครับแต่นี่หันหน้าตีเลยครับบราว ก็น่าจะเป็นลูกซ้อมลูกสูตรใหม่ของโค้ชเอมี่แหละครับ เรางัดมาเพราะว่าคู่แข่งเริ่มจะจับทางได้เหมือนกันต้องมีทีเด็ดใหม่ๆ จัดจ้านบ้างครับโอ้ยงัดมาแบบนี้พอมันให้ใครให้ดูครับบอลเร็วอีกแล้วครับ แต่ยังกินไม่ได้ครับโคลัมบัสเขาก็แก้เกมเหมือนกันแล้วเขาตีมารับได้สวยครับแล้วงัดมาตีวางครับจังหวะนี้ under ฟรีบอลไปเลยแล้วเขาเล่นบอลหัวเสาต้องพลาดแล้วครับบอลหัวเสานั่นเลยครับโอ้โหบราวเขาจับบล็อกได้บ่อยขึ้นบ่อยขึ้นนะครับ แม่สุดๆจริงๆครับบล็อกจังหวะนี้ดูครับ เนี่ยเซตไม่หล่อครับแล้วบราวมายืนรอแล้วตุ้ยติดบล็อก ติดบล็อกใครครับติดบล็อกพรพันธ์หรือเปล่าครับจังหวะนี้ โอ้สุดๆเลยครับ เอาละมาชมกันต่อแล้วหยอดมาไม่ข้ามอีกแล้วครับ โอ้โหแต้มยี่สิบสี่เป็นของออร์แลนโดครับและดูจังหวะนี้จะได้เสิร์ฟแล้วเสิร์ฟมาโคลัมบัสว่าไงครับทำได้ไม่ได้โคลัมบัสหยดหยอดมาโอ้ยต้องให้ครับดูบาวใจคอแก จะงัดจะตวัดลงเลยครับแล้วเสิร์ฟมาแรงๆครับพรพันธ์เล่นยังไงพรพันธ์ตีโค้งโอ้จบเลยครับ โอ้โหแล้วก็กลายเป็นออร์แลนโดวาคิรีที่เอาชนะโคลัมบัสฟิวรี่ไปสามต่อหนึ่งเซตโค้ชเอมี่สร้างประวัติศาสตร์พรพันธ์สร้างประวัติศาสตร์ออร์แลนโดสร้างประวัติศาสตร์ชนะไปเก้าเกมรวดเกมต่อไปครับจะเจอกับซานดิเอโกโมโจทีมรองบ๊วยของกลุ่มยังไงก็ห้ามพลาดเด็ดขาดกับโปรดีๆ YouTube Premium ของแท้ราคาสุดคุ้มเพียงแค่หกสิบเก้าบาทต่อเดือนจาก Lucky Premium Shop สมัครแบบง่ายแสนง่ายครับคุณผู้ชมครับสามารถใช้เมลของตัวเองสมัครได้ต่ออายุได้ทุกเดือนไม่ต้องกังวลเรื่องขาดช่วงและดูแลตลอดอายุการใช้งานพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษนะครับแค่บอกว่ามาจากช่องเซียนคอมเมนต์รับเพิ่มไปเลยวันใช้งานห้าวันเต็มๆหากสนใจก็สมัครง่ายๆครับแค่สแกนไลน์หรือว่ากดลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วสมัครได้เลยดูเพลินแบบไม่มีโฆษณารีบๆกันเลยนะครับโปรดีๆแบบนี้มีจำนวนจำกัดจาก Lucky Premium Shop รอชมรอติดตามสำหรับคลิปนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้หากชอบการเล่นของบอลพันชอบการนำเสนอไฮไลท์แบบนี้ไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยเจอกันใหม่กับไฮไลท์มันๆในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย